Preview. Preview.
สวัสดีครับครูเหน่งครับ
สวัสดีค่ะ ครูปุ้มค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนอยู่ในมุมสบายๆค่ะของบ้านตัวอย่างโครงการเดอะพาราเซโตคลองหลวงค่ะ
ครับเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาแวะชมโครงการของเรานะครับเช่นเคยครับวันนี้ครูเหน่งและครูปุ้มจะนำสิ่งของที่มีอยู่รอบๆตัวเรามาประดิษฐ์เป็นชิ้นงาน ดี ไอ วาย ที่สวยงามมีประโยชน์และสามารถใช้งานได้จริงครับ
ค่ะ ในวันนี้นะคะ เราสองคนนะคะจะมาประดิษฐ์ห่วงแขวนผ้าเช็ดมือกันค่ะ
ครับส่วนวิธีการทำก็ไม่ยุ่งยากใช่ไหมครับครูปุ้ม
ค่ะไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แต่ก่อนเราจะมาทำนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันก่อนว่าวันนี้เราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้างค่ะ อันดับแรกที่เราต้องใช้มีอะไรคะคุณเอง
ครับอุปกรณ์ชิ้นแรกครับก็คือห่วงไม้นะครับหรือว่าห่วงพลาสติกนะครับ อันดับต่อมาก็คือ เชือกผักตบชวานะครับหรือว่าเชือกที่ ทำมาจากวัสดุธรรมชาติก็ได้ครับ ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งนะครับก็จะมีพวกนกโฟมนะครับ สร้อยลูกปัดพลาสติกนะครับแล้วก็เป็นพวกดอกไม้ที่เราจะมาตกแต่ง อุปกรณ์ทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจงาน ดี ไอ วาย ชิ้นนี้นะครับก็สามารถลงทะเบียนได้ที่หน้าเว็บไซต์ วังทอง ดอท คอม
ค่ะ โดยทางทีมงานนะคะ จะจัดส่งอุปกรณ์ไปให้ถึงคุณที่บ้านเลยค่ะ
รีบๆกันหน่อยนะครับของมีจำนวนจำกัดเพียงห้าสิบชิ้นเท่านั้นนะครับ
Preview.
ค่ะ งั้นเดี๋ยวน้องๆนะคะ มาดูขั้นตอนและวิธีการทำนะคะ
ครับขั้นตอนการทำยุ่งยากไหมครับครูปุ้ม
ค่ะไม่ยุ่งยากเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราใช้ห่วงไม้นะคะ กับตัวเชือกที่เป็นผักตบนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราเชือกนี้นะคะ ที่เราเตรียมมาเนี่ย เราใช้อยู่ที่ประมาณสองเมตรนะคะ แบ่งครึ่งหนึ่งค่ะ ให้เป็นจุดกึ่งกลางนะคะ เพื่อเวลาเราพันเชือกเนี่ย จะได้มีความเท่ากันถึงด้านล่างอะนะคะ
พันเพื่อไว้ใช้เป็นห่วงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะถูกค่ะ
ด้านบน
อย่างเงี้ยนะคะ แล้วน้องก็ เอาวางแล้วก็ติดกาว ตรงส่วนข้างบนของห่วงนะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้เชือกนะคะ พันเข้ามา ฝั่งหนึ่งนะคะ
การพันต้องดึงให้แน่นไหมครับ
เอ่อ ควรจะดึงให้แน่นนะคะ แต่ว่าเราก็สามารถใช้ปืนกาวนะคะ ทาไปที่ห่วงด้วยอะค่ะ เพื่อให้ห่วงไม่ ไม่กับเชือกนี่ไม่ขยับเคลื่อนหาจากกันนะคะ ค่ะ พันต่อไปเรื่อยๆอะนะคะ
เราก็ต้องจัดด้วยใช่ไหมครับคุณปุ้ม
ใช่ค่ะให้เชือกเรียงชิดกันนะคะ แล้วก็ทากาวอีกค่ะ แต่เวลาทาใช่ใช่ค่ะ
เพื่อความแน่นเพื่อความแน่น
เวลาทาก็คือทาไปสักประมาณหนึ่งนิ้วก่อนช่วงที่เราจะติดอะค่ะ แล้วก็ใส่กาวอีกนะคะ
ดูไม่ยุ่งยากเลยใช่ไหมครับ น้องๆก็สามารถทำได้นะครับ แต่ก็ควรระวังเรื่องปืนกาวนะครับ ความร้อนของปืนกาว อาจทำให้พองได้
เราจะพันเชือกนะคะ ลงมาถึงแค่จุดกึ่งกลางของห่วงด้านล่างแค่นั้นนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราพันผ้าไปอะนะคะ ตัวผ้าเนี่ยก็จะไปบังตัวส่วนที่เป็นรอยต่อพอดีนะคะ แค่นี้ก็คือถึงจุดกึ่งกลางด้านล่างแล้วนะคะ อันนี้เราก็ตัดออกเนาะ ส่วนที่เกิน
เราสามารถเริ่มเริ่มชิ้นใหม่โดยที่มาต่อกันใช่ไหมครับ
ค่ะ เดี๋ยวตรงนี้ อ่า พอติดแล้ว นะคะ อันนี้เราก็เว้นด้านบนนะคะ สำหรับเป็นห่วง
อืม
นะคะ ไม่ต้องยาวมากนะคะแบบนี้
ก็คือทำแบบตอนครั้งแรกที่ขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ปืนกาวเหมือนเดิมเลยค่ะ ติดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ
ที่ขั้นตอนแรกที่เราติดเราต้องผูกให้เป็นปมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ เฉพาะตัวอันแรกอย่างเดียวนะคะ
อืมด้านละด้านละข้าง
หลังจากนั้น ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ทากาวอีก ค่ะ แล้วก็พันต่อ ตรงช่วงปลายน้องอาจจะต้องทากาวเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเชือกที่มันมาชนบรรจบกันนะคะ จะได้ไม่หลุดออกนะคะ อ่า พอบรรจบกันแล้วปุ๊บน้องก็เอากรรไกรตัดได้เลยนะคะ อ่า กดไว้นิดนึงค่ะ แค่นี้น้องก็จะได้ห่วงนะคะ ที่เราพันเชือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านนะคะ มีแลกเกอร์น้องๆสามารถเอามาพ่นนะคะ เคลือบหนึ่งชั้น เพื่อสะดวกในการทำความสะอาดและคงทนนะคะ หลังจากที่น้องๆนะคะ เอ่อ ได้พันเชือกกับห่วงไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่การตกแต่งดอกไม้นะคะ ค่ะ
ครับ
ตอนแรก
ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยุ่งยากนะครับไม่สลับซับซ้อนแต่ว่าต้องอาศัยทักษะนิดนึง โดยใช้ปืนกาวนะครับ
ค่ะ บีบกาวไปที่ด้านบนนะคะ ของห่วงนะคะ แล้วก็ใช้ใบไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ สองใบนะคะ ติดลงไปได้เลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็ใช้พวกเป็นที่มันเป็น เอ่อ ใบสนนะคะ ติดไปอีกชั้นหนึ่งค่ะ เพื่อให้ดูว่ามีอะไรแซมขึ้นมาจากที่ใบอะนะคะ ค่ะ รอให้กาวแห้งนิดนึงนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็จะเป็นพวกสร้อย สร้อยมุกที่เราเตรียมไว้อะนะคะ ติดให้มีระยะลงมานิดนึงค่ะ ถ้ายาวไปเดี๋ยวเราค่อยตัดทีหลังได้นะคะ อันนี้ ค่ะ ทีนี้ตัวดอกไม้นะคะ พยายามสีเลือกสีให้แมทกันนะคะ อาจจะเป็นสีออกโทนเหลืองขาวม่วงนะคะ วันนี้เราจะทำโทนสีม่วงนะคะ ตอนแรกเราติดสีเหลืองกับสีขาวตรงกลางเลยนะคะ ตรงนี้ทากาวได้เลยนะคะ กดไว้นิดนึงนะคะ รอจนกาวแห้งนะคะ ค่ะ ตรงนี้จะเป็นดอกคู่กลางนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้ดอกสีม่วงสีเข้มนะคะ ติดด้านข้างค่ะ ฝั่ง ฝั่งขวาหรือซ้ายก่อนก็ได้นะคะ ค่ะ ฝั่งตรงกันข้ามต้องใช้สีเดียวกันนะคะ ค่ะ กาวพวกนี้เป็นกาวร้อนนะคะ แต่ว่าแห้งไวนะคะ หลังจากนั้นเราใช้สีม่วงอ่อนลงมาอีกนิดนึงนะคะ ติดทางด้านล่างค่ะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ เพื่อให้บังตัว เอ่อ กลีบใบไม้อะค่ะ ค่ะ ใส่ตรงนี้ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็ลองใช้สีขาวนะคะ แต่ดอกที่มีขนาดเล็กลงไปอีกนิดนึงก็ได้นะคะ ค่ะ ติดด้านข้างค่ะ เพื่อบังกับพื้นด้านล่างนะคะ อาจที่จะดูไม่เรียบร้อยค่ะ ติดสองฝั่งเลยนะคะอันนี้ ค่ะ
ครับดูขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ
แต่สิ่งที่น้องๆต้องระวังก็คือการใช้ปืนกาวนั่นเองนะคะ ค่ะ ทีนี้ เราเอานกโฟมจิ๋วนะคะ มาติดคู่กันนะคะ เราอาจจะติดที่ใบไม้ใบไหนก็ได้นะคะ ที่ดูว่า เอ่อ ไม่ ไม่ดูให้มันอยู่ตรงกลางมากอะนะคะ ค่ะ หันหน้านกให้เข้าหากันนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนสวนในที่ที่มีนกตกแต่งด้วยนะคะ อันนี้เราก็มาดูความเรียบร้อยอีกรอบนึงนะคะ ปืนกาวเวลาเราใช้เนี่ยมันจะมีเป็นเส้นใยของเขาออกมา เราต้องดึงออกให้หมดนะคะ แล้วก็ตัวลูกปัดอะค่ะ ถ้ายาวเกินไปนะคะ เราตัดออกนะคะค่ะ หลังจากที่น้องๆนะคะ ติดอุปกรณ์ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ตรวจดูความเรียบร้อยอีกนิดนึงนะคะ ว่าปืนกาวที่เราติดไปตรงไหนยังติดไม่สนิทหรือเปล่านะคะ และหลังจากนั้นน้องๆก็เอาผ้าขนหนูนะคะ สามารถเอามาแขวนและเอาไปใช้งานได้เลยค่ะ
คุณเอกจะลองทำให้ดูนะครับ
ค่ะ แค่นี้นะคะ น้องๆเอาไปไว้ในครัวนะคะ และใช้เวลาเราจะทำความสะอาดมือได้เลยนะคะค่ะ และสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่ทำชิ้นงาน ดี ไอ วาย ชิ้นนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะอวดให้เพื่อนๆ หรือให้คุณเอกครูปุ้มดูนะคะ สามารถส่งมาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช วังทองแฟมิลี่ ค่ะ
หรือติด แฮชแท็ก Wangthong D.I.Y. ครูเหน่งกับครูปุ้มจะรอดูผลงานอยู่นะครับ และในครั้งหน้าครูเหน่งและครูปุ้มจะมีผลงาน ดี ไอ วาย อะไรมาฝากนั้น อย่าลืมติดตามชมกันเลยนะครับ